สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Wisdom Whispers เสียงกระซิบแห่งปัญญา วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของมหาเทพโอดิน คำถามนี้แหละค่ะที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย เพราะว่าตำนานของโอดินเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกๆของเทพเจ้านะคะ แต่มันคือการพาเราไปสำรวจลึกลงไปอีกว่า อะไรคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า ว่าตำแหน่งของโอดินเนี่ยเป็นยังไง ในฐานะที่เป็นถึงราชาแห่งทวยเทพเนี่ย ภาพจำทั่วๆไปของเทพที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เขาเป็นยังไงกันนะ คือโอดินเนี่ยไม่ใช่แค่ชื่อนะคะ แต่เป็นตำแหน่งของมหาเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำนานนอร์สเลยก็ว่าได้ ท่านเป็นประมุขของแอสการ์ด ดินแดนของเหล่าทวยเทพ เป็นมหาบิดาหรือ AllFather ของทั้งเทพและมนุษย์ แถมยังเป็นเจ้าแห่งเวทมนต์และสงครามอีกด้วย พูดยังไงก็คืออำนาจของท่านนี่สุดยอด ยิ่งใหญ่เหนือใครเลยล่ะค่ะ ทีนี้พอเราพูดถึงราชาแห่งทวยเทพใช่ไหมคะ ภาพแรกที่แวบเข้ามาในหัวของหลาย ๆ คนเลย ก็คงจะเป็นภาพของเทพเจ้าที่แบบ มีพลังอำนาจล้นฟ้ามีพละกำลังมหาศาล ซึ่งต้นแบบที่ชัดเจนที่สุดก็คงหนีไม่พ้นมหาเทพซูสจากตำนานกรีกนั่นเองค่ะ เรื่องของซุสเนี่ยคือท่านได้บัลลังก์มาจากการโค่นพ่อตัวเองแล้วก็พวกไททันใช่ไหมคะ แล้ววิธีรักษาอำนาจของท่านก็คือ ใช้ทั้งกำลังใช้ทั้งเล่ห์เหลี่ยมทุกอย่างเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับซุสก็คืออำนาจ การควบคุม และการเป็นที่หนึ่งเสมอ เนี่ยแหละค่ะ ภาพจำของราชาแห่งทวยเทพที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ว่าเรื่องราวของโอดินกลับพาเราไปดูอีกมุมหนึ่งเลยค่ะ เป็นมุมของความเป็นผู้นำสูงสุดที่แบบแตกต่างจากภาพจำเดิมๆของเราอย่างสิ้นเชิงเลย และถ้าเกิดว่าความปรารถนาสูงสุดของราชาองค์หนึ่ง มันไม่ใช่อำนาจล่ะ แต่เป็นอย่างอื่นไปเลยคำถามนี้นะคะ พาเราเข้าสู่หัวใจของเรื่องราวโอดินเลย ท่านเป็นราชาแห่งทวยเทพก็จริงค่ะ แต่สิ่งที่ท่านตามหาแบบไม่เคยหยุดพักเลยเนี่ย กลับไม่ใช่การรวบอำนาจ หรือการเป็นใหญ่เป็นโตอะไรทำนองนั้น เห็นภาพชัดๆเลยนะคะ คือในขณะที่ซุสใช้กำลังเพื่อรวบรวมอำนาจ โอดินกลับเลือกอีกทาง คือการเสียสละเพื่อตามหาปัญญา เป้าหมายของซุสคือการควบคุม จัดระเบียบ แต่สำหรับโอดินแล้ว เป้าหมายคือการเข้าใจโชคชะตา เข้าใจจักรวาลที่มันลึกลับซับซ้อน คือโอดินน่ะท่านเข้าใจลึกซึ้งเลยว่าอำนาจที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากแค่พละกำลังอย่างเดียว แต่มันมาจากการหยั่งรู้ความลับของจักรวาล สำหรับท่านแล้วเนี่ย การรู้แจ้งเห็นจริงในทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละ คืออำนาจที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วเพื่อให้ได้ข้อมูลมาใช่ไหมคะ ท่านก็มีอีกก้าสองตัวคู่ใจ คือ Hugin ที่แปลว่าความคิด กับ Munin ที่แปลว่าความทรงจำสองตัวนี้จะบินไปทั่วทั้ง 9 โลกเลยค่ะ เพื่อไปรวบรวมข่าวสารกลับมาให้ท่าน แต่แค่นั่งรอรับข้อมูลเฉยๆเนี่ย มันยังไม่พอค่ะสำหรับมหาเทพองค์นี้ และตรงนี้แหละค่ะที่เรื่องราวมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นมากๆ เราจะไปดูกันว่าการเสียสละครั้งสำคัญสองครั้งของโอดินเนี่ย มันแสดงให้เราเห็นเลยว่าท่านยอมจ่ายแพงแค่ไหน เพื่อแลกกับคำว่าปัญญา บททดสอบแรกเลยนะคะ การเดินทางครั้งแรกเนี่ยท่านไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่ามิมิสบรูเนอร์ บ่อนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่รากของต้นไม้โลกอิกดราซิลเลยนะคะ แล้วก็ว่ากันว่าบ่อน้ำแห่งนี้แหละที่เก็บความรู้ทั้งหมดของจักรวาลเอาไว้ พอไปถึงที่นั่นปุ๊บ ท่านก็เจอกับมิเมีย เป็นยักษ์ที่ฉลาดมากๆ แล้วก็เป็นผู้พิทักษ์บ่อน้ำด้วย มิเมียก็เลยตั้งคำถามที่ทรงพลังที่สุดขึ้นมา ท่านจะให้อะไรเป็นค่าตอบแทนเพื่อแลกกับการหยั่งรู้ทุกสิ่ง และคำตอบของโอดินก็คือ ดวงตาหนึ่งข้างของท่านเอง ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดเลย ท่านยอมควักดวงตาของตัวเองออกมา เพื่อแลกกับการได้ดื่มน้ำจากบ่อนั่น แค่อึกเดียวเท่านั้น เป็นการแลกการมองเห็นทางกายภาพ กับการมองเห็นในระดับจักรวาลเลยนะคะ คือการหยั่งรู้อดีตแล้วก็อนาคตได้ แต่ว่าการเสียสละมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ บททดสอบที่2เนี่ย ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแล้วก็เจ็บปวดยิ่งกว่าเดิมอีก เพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้เกี่ยวกับอักษรรูนส์ที่ทรงพลังมากๆ ลองนึกภาพตามนะคะ โอดินใช้หอกของตัวเองแทงตัวเองแล้วก็แขวนตัวเองไว้กับต้นไม้โลก นานถึง 9 วัน 9 คืนเลยนะ ไม่กินไม่ดื่มอยู่ในสภาพที่แบบกึ่งเป็นกึ่งตาย จนกระทั่งคืนสุดท้ายนั่นแหละ ความลับของอักษรรูนถึงได้ปรากฏขึ้นมาให้ท่านเห็น นี่แหละค่ะ ราคาที่ต้องจ่ายเพื่อพลังแห่งเวทมนต์ แล้วเรื่องราวการเสียสละทั้งหมดของโอดินเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง คือตัวตนของโอดินนี่สะท้อนค่านิยมของวัฒนธรรมไวกิ้งกับชาวนอร์สโบราณได้แบบน่าทึ่งมากๆเลยค่ะ ลองเปรียบเทียบกับเทพีกรีกดูนะคะ เทพีอาธีนาอย่างเงี้ยจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย คืออาธีนาเนี่ยเป็นเทพีแห่งปัญญามาตั้งแต่เกิดเลย แต่โอดินต้องแลกปัญญามาด้วยความเจ็บปวดสาหัส แล้วปัญญาของท่านเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อปกครองแบบสุขสบายนะคะ แต่มีไว้เพื่อเตรียมรับมือกับ Ragnarok หรือก็คือวันสิ้นโลกตามคำทำนาย จะเห็นเลยว่าโอดินเนี่ยแตกต่างจากเทพผู้ปกครององค์อื่นอย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นซุสที่เน้นเรื่องอำนาจ หรืออย่างพระอินทร์ในศาสนาฮินดูที่เป็นเทพนักรบที่คอยปกป้อง คือแรงผลักดันหลักๆของโอดินมันคือการตามหาความรู้ ผ่านการเสียสละ ซึ่งมันก็สะท้อนโลกทัศน์ที่ให้คุณค่ากับความเข้าใจมากกว่าการควบคุม และประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตำนานเทพเจ้าที่วัฒนธรรมหนึ่งสร้างขึ้นมาเนี่ย มันเผยให้เราเห็นเลยว่า คนในวัฒนธรรมนั้น เขาให้คุณค่ากับอะไรมากที่สุด และบางทีมันอาจจะสะท้อนถึงความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาด้วยก็ได้ บทสรุปของเรื่องนี้ก็เลยสะท้อนให้เห็นว่า ความเป็นผู้นำในแบบของโอดินเนี่ย มันไม่ได้มาจากการสืบทอดอำนาจ หรือการใช้กำลังเข้าสู้ แต่ว่ามันเกิดจากการยอมแลกทุกอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่า ซึ่งมันอาจจะจำเป็นมากๆเลยก็ได้สำหรับโลกที่มันโหดร้ายและคาดเดาอะไรไม่ได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อนะคะว่า โลกทัศน์ของชาวนอร์สที่ยกย่องราชาที่ยอมเจ็บปวดเพื่อแลกกับปัญญาเนี่ย มันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับมุมมองที่พวกเขามีต่อความรู้ โชคชะตา และการต่อสู้ดิ้นรนในชีวิต บางทีสำหรับพวกเขาแล้ว ปัญญาที่แท้จริงอาจจะมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ